บรรยากาศหน้าโรงเรียนเบญจมมหาราชครับพี่น้องช่วงเช้า เจ็ดโมงครึ่งเนาะครับเนาะ นี่ครับ หน้าโรงเรียนเบญหลังเปิดเทอมแล้วครับพี่น้องช่วงเปิดเทอมช่วงที่สองเนาะครับเนาะภาคเรียนที่สองครับ หน้าโรงเรียนเบญครับผม เก็บภาพบรรยากาศมาให้พี่น้องได้เบิ่งครับมื้อนี้ เพิ่นขอมาเนาะ แล้วเราก็มีโอกาสได้มาถ่ายครับผม รถค่อนข้างแน่นหนาครับหน้าโรงเรียนเบญจมะครับผม ครับ นักเรียนก็เข้าไปในโรงเรียนหลายแล้วครับพี่น้องเจ็ดโมงครึ่ง ครับ ช่วง เจ็ดโมงหาแปดโมงนี่รถสิติดแน่ครับ หน้าโรงเรียนเบญกับถนนสัมประสิทธิ์เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็อีกช่วงหนึ่งก็คือ ตั้งแต่พุ่นละครับสี่โมงแลงจนฮอด ห้าหกโมงแลงหกโมงแลงกว่าก็ยังติดอยู่เลยครับลางลางมื้อ หน้าโรงเรียนเบญ ครับผม บรรยากาศนักเรียนก็ยังหลายอยู่ครับยังกำลังข้ามถนนครับผม นะครับ มีเจ้าหน้าที่ตำรวจรปภแล้วก็ครูเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อความปลอดภัยของนักเรียนครับ ผู้ปกครองเพิ่นให้ส่งแต่ทางด้านนอกครับผม จอดส่งด้านนอกครับ นะครับ เป็นนักเรียน ผู้ชายกับผู้หญิงนะครับรวมกันซุมื้อนี้แต่ก่อนเป็นแต่นักเรียนมีแต่นักเรียนชายเนาะครับเนาะ ซุมื้อนี้ก็รวมเบิด แต่ก่อนโรงเรียนนารีเป็นโรงเรียนผู้หญิง โรงเรียนเบญเป็นโรงเรียน ผู้ชายเนาะครับเนาะ ตอนนี้มีทั้งผู้หญิงผู้ชายครับ ผมได้อ่านข้อมูลจาก แฟนเพจเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นว่า โรงเรียนเบญนี่เปิด การเรียนการสอนตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบหกครับ มาเปิดอยู่หม้องนี้ครับบริเวณอ่า ท่าวังหินเนาะพี่น้องเนาะ เลยซ้ายมือเข้าไปนี่ก็จะเป็นมูลน้อย ซ้ายมือก็วัดท่าวังหิน แล้วก็ ประปาเนาะครับประปาอุบลเนาะพี่น้องเนาะ คือโซนโซนเบญจมะเนาะ แต่ก่อนก็เพิ่นว่าแรกๆอีหลีน่ะคือเพิ่น อ่าอยู่วัดสุปัตเนาะพี่น้องเนาะ ตัวนี้ก็ข้อมูลจากแฟนเพจคือกันครับผม แอดเองก็เฮาก็รู้ว่า เพิ่นเรียนก่อนหน้านั้นก็คืออยู่วัดสุปัตแล้วจั่งได้ย้ายมาหม้องอ่า ทิศตะวันตก ทุ่งศรีเมืองเนาะพี่น้องเนาะ ทิศตะวันตกทุ่งศรีเมืองครับ เป็น อาคารใหม่ที่แอดไปถ่าย ลงคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับนั่นคือโรงเรียนเบญหลังเก่าเนาะ จากนั้นเพิ่นก็จั่งได้ย้ายมาบริเวณนี้ครับ บริเวณโซนท่าวังหินครับพี่น้อง มื้อนี้มีโอกาสได้มาเก็บภาพบรรยากาศ ด้านหน้าโรงเรียนให้พี่น้องได้เบิ่งครับผม ครับ รถก็หลายแน่ครับช่วงเช้าๆครับก็สายเติบแล้วล่ะครับ เจ็ดโมงครึ่งแล้วครับ